สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดพิธีรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชาและผู้อาวุโสค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานงานประเพณีสงกรานต์ศึกษาธิการสืบสานวัฒนธรรมไทยโดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการข้าราชการและบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมงานที่หอประชุมคุรุสภาซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ชาวกระทรวงศึกษาธิการจะได้มารวมตัวกันรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชาและผู้อาวุโส เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามตามเทศกาลและเป็นการส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อผู้ใหญ่และผู้ที่เคารพนับถือ ในโอกาสพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวอวยพรให้แก่ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการว่าเทศกาลวันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและวิถีชีวิตอันงดงามของไทยตั้งแต่ในอดีตจวบจนปัจจุบัน มีการจัดกิจกรรมที่สะท้อนวัฒนธรรมความเป็นไทยมาอย่างต่อเนื่องอาทิการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อความสุขสวัสดีเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอันแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีคงไว้ซึ่งความเอกลักษณ์และวิถีชีวิตอันงดงามของไทย เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์นี้หากท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ จากนั้นผู้บริหารข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกันรดน้ำขอพรจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุเทพชิตตยวงศ์อดีตเลขาธิการกพฐนายอำนาจวิชยานุวัฒน์อดีตเลขาธิการสกสและนายสุพัฒน์จำปาทองอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากการจัดงานที่ส่วนกลางแล้วหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็มีการจัดงานรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชาและผู้อาวุโส โดยเริ่มที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐที่บรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันสงกรานต์รดน้ำขอพรผู้อาวุโส อาทิ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ ดรพัฒนะพัฒนทวีดล รองเลขาธิการกพฐ ดรเกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ ดรทีพวังคนัน รองเลขาธิการกพฐ ดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ และนางภัทริยาวันพันน้อย ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ ภายหลังเสร็จพิธีรดน้ำขอพรได้รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ และยังมีในส่วนสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศซึ่งบรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดได้ร่วมกันจัดงานวันสงกรานต์โดยมีพิธีรดน้ำขอพรจากนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายวิทยวัฒน์ปัญจมวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายปรีชาเวชศาสตร์ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมง นายราตรีสวัสดิ์ธนานันท์ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาช่างอุตสาหกรรมค่ะ